สำหรับวันนี้มาติดตามสถานการณ์ที่หุ้นเอเชียนั้นร่วงลงอย่างหนัก โดยเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา หุ้นเอเชียแปซิฟิกส่วนใหญ่ได้ร่วงลงในช่วงเช้า เนื่องจากข้อความล่าสุดของธนาคารกลางที่มีโทนเสียงที่ไม่ค่อยดี และ JP Morgan Chase ซึ่งได้ออกคำเตือนเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจ โดยดัชนีนิเคอิ สองสองห้า ของญี่ปุ่น ขยับลง ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี และ เอ เอส เอ็กซ์ สองร้อย ในออสเตรเลีย ลดลง ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีห่างเซ็งของฮ่องกงลดลง หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนลดลง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนักลงทุนยังคงอยู่ในขั้นตอนสรุปข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดของสหรัฐ โดยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ในเดือนพฤษภาคม ขณะที่ดัชนีการจ้างงานภาคการผลิตจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหก โดยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง และตำแหน่งงานว่างเปิดใหม่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้าน และนอกจากนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี อยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากเพิ่มขึ้นชั่วข้ามคืน โดยราคาน้ำมันดิบได้ร่วงลงจากรายงานของซาอุดีอาระเบียที่กล่าวว่าจะสูบฉีดน้ำมันมากขึ้น หากผลผลิตของรัสเซียลดลง และองค์กรของประเทศและพันธมิตรผู้ส่งออกน้ำมัน หรือ โอเปก จะประชุมกันในภายหลัง โดยไดมอนด์ได้เตือนนักลงทุนให้เตรียมพร้อมสำหรับพายุเฮอริเคนทางเศรษฐกิจ แต่ในทางกลับกัน มาโค โคลาโนวิก นักยุทธศาสตร์ของ JP Morgan คาดว่าหุ้นนั้นจะดีดตัวขึ้นภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง และนอกจากนี้ยังเน้นย้ำการอภิปรายว่านักลงทุนยังคงกังวลว่านโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นของเฟดจะนำไปสู่ภาวะถดถอยหรือไม่ โดยกลุ่มผู้กำหนดนโยบายของเฟดได้ชั่งใจในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปเพื่อตอบโต้แรงกดดันด้านราคา ทางด้านแมรี่เดลี่ ประธานเฟดแห่งซานฟรานซิสโก และเจมส์บุลาร์ก ประธานเฟดแห่งเซนต์หลุยส์ได้สนับสนุนแผนการที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ห้าสิบ จุด ได้สนับสนุนแผนการที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ห้าสิบ จุดพื้นฐานในเดือนมิถุนายนนี้ ในวาระงานคนละแห่ง โดยโทมัสบากิน ประธานเฟดริชมอนด์ กล่าวเสริมว่าการกระชับนโยบายการเงินนั้น สมเหตุสมผล ทางด้านลอเรตาเมสเตอร์ ประธานเฟดแห่งคลีฟแลนด์ จะหารือเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจในช่วงท้ายของวัน และรายงานการจ้างงานของสหรัฐ ซึ่งรวมถึงการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ซึ่งจะตามมาในอีกหนึ่งวันต่อมา โดยเขาได้กล่าวว่าเราน่าจะเห็นความน่าจะเป็นที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพิ่มขึ้นในช่วงหลังของปีนี้ ซึ่งอาจเกิดขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากเฟดยังคงต่อสู้กับเงินเฟ้อ โดยเวลคาโกหัวหน้าสถาบันการลงทุนระดับโลก กลยุทธ์การจัดสรรสินทรัพย์ บอกกับบลูมเบิร์ก โดยแม็กมิลเลียนกล่าวเสริมว่าตลาดยังไม่ได้เชื่ออย่างเต็มที่จากผลกระทบของการลดงบดุลของเฟด และยังกล่าวว่าผลกระทบของการกระชับเชิงปริมาณได้เริ่มที่จะทำให้การปิดงบดุลของเฟดในเดือนนี้ ยังไม่ผ่านการทดสอบและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยได้แต่คาดเดาว่าตลาดอาจจะยังไม่เชื่อจริงๆ และในขณะเดียวกันนั้นธนาคารกลางแคนาดาได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยชั่วข้ามคืนครึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามความคาดหมาย และเตือนว่าอาจจะดำเนินการรุนแรงขึ้น หากจำเป็นต้องควบคุมเงินเฟ้อ โดยองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติจะเปิดเผยดัชนีราคาอาหารรายเดือนในวันศุกร์นี้และนอกจากนี้ในส่วนของธนาคารกสิกรไทยนั้นได้ซื้อหุ้นธนาคารในอินโดนีเซียเพื่อเสริมพอร์ตสินเชื่อรายย่อยและปูทางธุรกิจสู่อาเซียน โดยนักวิเคราะห์มองว่าธนาคารกสิกรไทยเพิ่มสัดส่วนถือหุ้นธนาคารเมสเปียนเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลดีระยะยาวและเสริมความแข็งแกร่งให้กับพอร์ตสินเชื่อ เอส เอ็ม อี และรายย่อยแต่ยังคงประมาณการกำไรปีนี้ เนื่องจากแบงก์เมสเปียนเป็นธนาคารขนาดกลางเล็ก มีกำไรประมาณ สองร้อย ล้านบาท พร้อมกับแนะให้จับตากลุ่มแบงก์ที่เริ่มสยายปีกอาเซียนเพิ่มขึ้น หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย และแนวโน้มเศรษฐกิจฟื้นตัว โดยเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ธนาคารกสิกรไทยหรือ เค แบงก์ ได้รายงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ว่าบริษัทกสิกรวิชั่นไฟแนนเชียลจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ธนาคารถือครองหุ้นทั้งหมด ได้เข้าทำสัญญาซื้อขายหุ้นแบบมีเงื่อนไข เพื่อเข้าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในธนาคารเมสเปียน ในประเทศอินโดนีเซีย โดยบริษัทกสิกรวิชั่นไฟแนนเชียลจะดำเนินการเข้าทำรายการภายใต้เงินลงทุนไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือเทียบเท่าประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท และหลังจากธุรกรรมนี้ธนาคารและ เค วี เอฟ จะเข้าถือหุ้นรวมกันเป็นสัดส่วนไม่น้อยกว่า หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การซื้อขายหุ้นดังกล่าวจะแล้วเสร็จได้หลังได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานทางการที่เกี่ยวข้อง โดยคาดว่าธุรกรรมจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคุณกลินสิทธิสวัสดิ์ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บล.หยวนต้าประเทศไทย กล่าวว่าการเข้าเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในธนาคารเมสเปียนของ เค แบงก์ เป็นไปตามแผนธุรกิจเดิมของ เค แบงก์ ที่ต้องการทยอยลงทุนในธุรกิจธนาคารในต่างประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจ โดย เค แบงก์ ได้เริ่มเข้าลงทุนในธนาคารเมสเปียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในสัดส่วน เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จนล่าสุดวันนี้ที่มีรายงานว่าจะเข้าถือหุ้นเพิ่มเป็น หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยคุณตรินกล่าวว่าดีลนี้มีขนาดรายการไม่ใหญ่มาก โดยหากเทียบเป็นเงินลงทุนต่อสินทรัพย์ของ เค แบงก์ แล้วจะอยู่ที่ราว ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์เท่านั้น และทาง เค แบงก์ คาดว่าการทำรายการเข้าถือหุ้นเพิ่มน่าจะแล้วเสร็จปลายปี จึงประเมินว่าดีลครั้งนี้จะมีผลต่อกำไร เค แบงก์ ในปีนี้น้อยมากๆ ทั้งนี้ประเทศอินโดนีเซียมีความโดดเด่นด้านจำนวนประชากรที่มากเป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาค หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านคน โดยมีอัตราการเติบโตของ จี ดี พี ที่น่าสนใจ ขณะที่สัดส่วนหนี้ครัวเรือนยังอยู่ในระดับต่ำและระดับ เอ็น พี แอล ไม่สูง จึงเป็นโอกาสที่ เค แบงก์ มองเห็น และเข้ามีส่วนร่วมในตลาดอินโดนีเซียมากขึ้น โดยในเบื้องต้นคาดว่า เค แบงก์ จะเข้าไปให้บริการด้านสินเชื่อรายย่อย และสินเชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก่อน ซึ่งเป็นตลาดที่ เค แบงก์ มีความแข็งแกร่งในประเทศอยู่แล้ว จึงสามารถส่งต่อบริการสู่ตลาดต่างประเทศได้ง่าย นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าเป็นการต่อยอดแผนการขยายธุรกิจสู่อาเซียนมากกว่า โดยก่อนหน้านี้ เค แบงก์ เคยให้เป้าหมายว่าจะมีรายได้จากธุรกิจต่างประเทศราว ห้าเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มสัดส่วนถือหุ้นในเมสเปียน คือการนำแผนธุรกิจเดิมมาสานต่อ ซึ่งมองว่าเป็นจังหวะที่ดี เพราะปัจจุบันสถานการณ์โควิดนั้นเริ่มคลี่คลาย และ จี ดี พี ของประเทศในอาเซียนก็ฟื้นตัว และนอกจาก เค แบงก์ แล้ว เชื่อว่าหลายๆธนาคารไทยก็น่าจะเริ่มโฟกัสการขยายธุรกิจในต่างประเทศกันมากขึ้น และทางด้านคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม รองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบล.เอเชียพลัส กล่าวว่าแม้การเข้าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในธนาคารเมสเปียนของ เค แบงก์ จะไม่ทำให้บล.เอเชียพลัส ปรับเพิ่มประมาณการกำไรของ เค แบงก์ ในปีนี้ แต่เชื่อว่าจะส่งผลดีในระยะยาว โดยจะทำให้ เค แบงก์ มีฐานลูกค้าที่ใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะในประเทศอินโดนีเซียที่มีประชากรจำนวนมาก และยังมีหนี้ครัวเรือนในระดับต่ำ ทำให้ เค แบงก์ มีโอกาสขยายสินเชื่ออีกจำนวนมาก และนอกจากนี้ยังเชื่อว่าหลังจากนี้ธนาคารไทยจะเริ่มขยายสู่ตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะอาเซียนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้น และ จี ดี พี ของประเทศกลุ่มอาเซียนก็มีการฟื้นตัวที่แข็งแกร่ง โดยประเทศปลายทางที่น่าลงทุนก็คงเป็นอินโดนีเซียและเวียดนามสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ